มื้อนี้ดาวบ้านสวนพามาเบิงกองผึ้งค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นผึ้งเลี้ยงค่ะ เป็นผึ้งเลี้ยง แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นค่ะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นผึ้งเลี้ยงสายพันธุ์ใด ผึ้งนี่เพิ่นสิเอาว่างเอากล่องมาว่างไว้แบบนี้ค่ะ นี่สิเป็นต้นลำไยค่ะ เป็นน้ำผึ้งดอกลำไยที่ไทบ้านเฮา อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดสวนลำไยเป็นส่วนใหญ่ พอสวนลำไยออกดอก เริ่มมีดอกแล้ว เพิ่นก็สิเอาผึ้งมาวางไว้จั่งซี้ค่ะ เพื่อว่าสิให้ผึ้งมาผสมเกสรให้ดอกลำไยแล้วก็ให้ผึ้งมาดูดน้ำหวานจากดอกลำไยค่ะ ที่นี่เจ้าของเพิ่นก็สิเจ้าของผึ้งสิมาตกลงกับเจ้าของสวน ว่าสิเอาผึ้งมาวางค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็มาเก็บไป นี่ผึ้งกำลังตอมกำลังบินอยู่ค่ะ ตอนนี้ลำไยกำลังสิออกดอกค่ะ เพิ่นก็เอามาวางไว้ก่อน เบิ่งค่ะ แนมเห็นผึ้งบ่ อืมบ่กล้าเข้าไปใกล้ปานใดค่ะ อันนี้ก็ถือว่าใกล้คักแล้ว นี่ค่ะ อันนี้เป็นกองผึ้ง ดอกลำไยบานแล้วผึ้งก็สิมาดูดน้ำหวานค่ะ โอ้ย เสียงเติบอยู่ได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยออกไปก่อนค่ะ เอามาวางหลายกองเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นดอกลำไยที่ว่าผึ้งกำลังมาตอม นี่ ดอกลำไยกำลังบานค่ะพุ่น มีแต่ผึ้งบินว่อนอยู่ข้างบนพุ่นค่ะ เพิ่นมาดูดน้ำหวานจากดอกลำไย อยู่ใต้ต้นนี่ก็มีค่ะ เพิ่นเสียมาวางไว้ใต้ต้น บ่กล้าเข้าไปใกล้ปานใด อันนี้ก็ถือว่าใกล้คักแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็เพิ่นก็บ่เคยตอดจักเทื่อดอกเคยมาถ่ายอยู่ แต่ก็บ่กล้าบ่กล้าเสี่ยงบ่ไว้ใจปานใดค่ะ นี่ค่ะ บินว่อนอู้แล้วก็สิหอม หอมดอกลำไยหอมน้ำผึ้ง ดอกลำไยก็หอมค่ะ เวลาบานมาจั่งซี้ก็สิหอม หอมใส่กันไปเลยกับกับผึ้ง ผึ้งก็สิมีกลิ่นน้ำผึ้งค่ะ ดอกลำไยก็งามงาม เห็นผึ้งบ่ค่ะ บินว่อนเลย มาตอมไอ้ดอกลำไยเพื่อสิผสมเกสรมาดูดน้ำหวานนำ อืม มาวางอยู่นี่บ่เห็นเจ้าของเพิ่นค่ะ เพราะว่าเจ้าของเขาสิมาเป็นเวลา ถึงเวลาเพิ่นมาเก็บเพิ่นก็เอาวางไว้ประมาณ ประมาณจักมื้อเหรอเขามาวาง บ่ฮู้
ดอกลำไยมันสิเป็น
จนกว่าลำไยสิเริ่มจับหน่วยว่าซั่นเขาก็สิมาเก็บผึ้งไป แล้วทีนี้เขาก็สิมาบีบเอาน้ำหวาน เอาไปเข้าโรงงานอีกเทื่อนึงค่ะ เอาไปบรรจุใส่ขวด ส่งออกตลาดอีกเทื่อนึงค่ะ เบิ่งแหน่ อุ้ยหอม ยืนอยู่หม้องนี้หอม นี่ค่ะเบิ่งผึ้งตัวนี้กำลังดูดน้ำหวาน ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ถ่ายบ่ทัน มาอีกแล้วค่ะ นี่ก็สิเห็นประมาณนี้ล่ะ ผึ้งมันจะเป็นผึ้งพันธุ์เลี้ยงของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นจะเลี้ยงแบบธรรมชาติ เป็นน้ำผึ้งดอกลำไยที่เห็นขายอยู่ในห้างนั่นนะคะนี่ล่ะ วิธีการเฮ็ดของเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เลย